สวัสดีครับพบกันยามเช้าๆนะครับสำหรับวันนี้ ห่างเหินไปนานนะครับ เช้านี้ยามเช้าๆให้อาหารปลานะครับ สระนี้อย่างที่เคยบอกครับคือ รู้สึกว่าน้ำลดมากครับ ลดเร็วมากๆเลยครับ ประกอบกับ ลมหนาวแล้วก็ น้ำเลยลดครับ ลดเร็วลดแรงด้วยครับ เร็วแรงครับ สระนี้จะเลี้ยงปลานะครับ ผมจะลงปลานิลปลา ตะเพียนปลาทับทิมนะครับ อาจจะมีปลาธรรมชาติอยู่บ้างเล็กน้อยครับ ปลานี้เขารู้ดีนะครับรู้สึกว่า ถ้ามีใครมาพวกเราจะมารอเลยครับ จะพุ่งหัวจรวดมารอเลยครับ28 เดือนธันวาก็จะครบ2 เดือนครับ คือปล่อยครับ ปกติแถวนี้นะครับ มีน้ำขึ้นถึงนะครับหมดละ เดินได้สบายครับแต่ตอนนี้แห้งนะครับ ลดหัวภาพนะเพิ่งผ่านไปได้ เข้าหน้าหนาวแค่ไม่กี่เดือนครับ ยังไม่ถึงเดือนครับ ลดเอาลดเอาครับโอ้โหลดแรงมากนะครับ ไม่เป็นไรครับเรามี น้ำตัวอื่นช่วยครับตัวช่วยได้สบายครับ ก็ ผันน้ำใส่เรื่อยๆทุกวันครับ ก็คือเราจะเปิดจากแผงโซล่าครับใส่เป็นสายมา ไกลๆนู่นครับประมาณ200 เมตรนะครับ ปลาตรงนี้คือปลาดุกครับปลาดุกบิ๊กอุยครับ ปล่อยไว้ ปลาก็ว่ามันไม่โตครับ แล้วตัวก็จะออกเหลืองๆครับ อาจคาดว่าอาจจะเป็นกับน้ำครับ แต่นี่ผมมีโอกาสผมก็เลยเปลี่ยน พอดีเห็นกระชังว่างๆก็เลยเอามาทำดูซิว่าเป็นยังไง เริ่มตัวใหญ่แล้วครับ เดี๋ยวสักครู่ก็น่าจะได้ จับไปประกอบอาหารบ้างเล็กน้อยตามสภาพนะครับ ครับนี่คือ อาหารอันโอชะของเขาครับของปลาดุกครับ ก็คือหอยเชอรี่ครับ ก็จะทุบๆนะครับแล้วก็เอาให้ปลาดุกครับ โอ้ กินดีมากครับแย่งกันกินดีมากครับ เพราะว่าสังเกตจากการที่ เอา อาหารเม็ดหัวอาหารเม็ดนะครับ เอามาให้เขาแล้วปรากฏว่า ใหม่ๆเขาก็กินดีอยู่นะครับ แต่ช่วงหลังมารู้สึกว่าเอาหอยเชอรี่มาให้นะครับ ทุกๆหอยเชอรี่ลงให้ปรากฏว่า เขา สนใจ เชอรี่ มากกว่าอาหารเม็ดนะครับ ก็เลย คิดว่าอาหารเม็ดนี้จะ ลด ลงเรื่อยๆครับ นี่ครับ ครับนี่คือ อาหารหอยเชอรี่อาหารอันโอชะของปลาดุกครับ เดี๋ยวลองดูว่าเขาจะเป็นยังไงครับ เดี๋ยวจะลองโยนให้ครับ สักครู่มาแล้วครับ โอ้โห ดูครับดู แย่งกันเชียว มันอร่อยครับ ดูครับ กินหอยเชอรี่แล้วรู้สึกว่าจะโตเร็วหรือเปล่าเนี่ยมั่นใจครับ ดูครับโอ้โหเขาแย่งกันนะครับ ครับ เนี่ย ครับเช้าๆอย่างนี้ก็พามา อัปเดตความเคลื่อนไหวนะครับ ต้องบอกกันครับปลาดุกที่เลี้ยงในกระชังบกตรงนี้คือเป็นปลาดุกที่ ผมนำมา ย้ายบ่อ ย้ายมาจาก บ่อข้างบ้านนะครับเป็นบ่อซีเมนต์ครับ รู้ว่าเดือนกว่าแล้วมันไม่โตผมก็เลยเปลี่ยนแผนใหม่เอามาตรงนี้ครับ ก็รู้สึกว่าเขาโตเร็วนะครับเขาโตเร็ว แต่ถ้าเทียบกันแล้วก็คือ บ่อดินนี่โตเร็วกว่าครับ รองลงมานิดหนึ่งก็คือ กระชังบกนี่แหละครับ แต่บ่อปูนนี้คงไม่ไหวครับ บ่อพลาสติกยิ่งหนักเลยครับ ก็เลยวางแผนว่าจะเอามาเลี้ยงไว้ข้างๆสระนี่แหละครับเวลาถ่ายน้ำเปลี่ยนน้ำอะไรก็ ตรงนี้ครับ ให้ไหลลงสระนี่ครับ ไม่ใหม่ให้กินเกลี้ยงนะครับ แต่พอหลังจากนั้นมามีหอยเชอรี่ให้เขาปรากฏว่า เขาเมินครับ <laughs> ครับเช้าๆอย่างนี้ก็พาทุกท่านมาติดตามอัปเดตความเคลื่อนไหวกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามในช่วงนี้มีอะไรจะอัปเดตไปเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ